สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้มาส่วนญาติพิณพี่น้อง ฝึกดีดพิณลายเปิด ลายเปิดหรือถ้าไอ้ ลาย intro เอ้ย intro ลายหัวนะครับ ลายเปิดลายแห่ครับลายเปิด ลายเปิดนี่ มีหลายหลายแบบ ผมหยิบยกมามื้อนี้ก็พอเป็นแนวทางเนาะครับ ลายเปิดลายแห่เนาะครับเนาะ <coughs> มาเฮาก่อนอื่นเฮามาเคียงสายก่อนนะครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามี ครับผม ผมสิขอเล่นน้ำร่องไปก่อนจักรอบนะครับ ลายเปิดลายแห่ครับ อีกจักเทื่อครับ ครับผม มาเฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ <coughs> ลา แถวแรกครับ ลา โดทีโดทีโดลา เอาไหมครับ แถวแรก ลาโดทีโดทีโดลา ครับผม ต่อไปแถวที่สองครับ โดทีลาซอนลามี เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ ฟามีเลโดเลมี ฟาเขาเอาฟาตัวสุดครับ ฟา ครับผม ต่อไปแถวที่สี่ครับ โดเรมีซอนมีซอน ครับ ต่อไปแถวที่ห้าครับ แถวที่ห้าลาโดทีโดทีโดลา ครับ บัดที่นี่เขาเอาแถวที่สี่แล้วก็ต่อด้วยแถวที่ห้าครับ ต่อต่อหาเลยวะเนาะ ครับต่อไปแถวที่หกครับ อันนี้เราเคยเล่นมาแล้วเนาะครับ ครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดครับ เราเอาตัวนี้ เฟียฟามี เลโดทีลา เอาไหมครับฟามีเลโดทีลาแถวที่เจ็ด ฟาตัวเก่าครับ แล้วก็จบด้วยแถวที่แปดมีซอนมีเลมีโดมีเลโดลาซอนลา ครับ เอาไหมครับบัดที่นี้ เราเริ่มทบทวนไหมเนาะครับ ลาโดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามี ฟามีเลโดเลมี โดเลมีซอนโดเลมีซอนมีซอน ลาโดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามี ฟามีเลโดทีลา มีซอนมีเลมีโดมีเลโดลาซอนลา ครับผม เอาทบทวนอีกเทื่อนึงครับ ครับ มาที่นี่ ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับให้เฮาแคปหน้าจอแล้วก็ฟังดูๆครับ สิมีอีกวิธีหนึ่งครับบัดที่นี้ วิธีจังใดติไล่เก่านี่ล่ะโน้ตตัวเก่านี่ล่ะ ผมสิเล่นให้ แบบที่สองวันต่อบัดที่นี้ โน้ตตัวเก่านี่ ต่อไปแถวที่สามเฮาสิมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้บัดนี้ มาหันแถวที่สามมันสิเป็น สิมาเปลี่ยนเป็น ฟาตัวนี้ครับ ฟามีตัวนี้ ใส่ใส่เลนสายสองวันต่อครับแถวที่สามนี่ บัดที่นี่แถวสี่แถวที่สี่ตัวเก้าบัดนี้ มาแถวที่เจ็ดบัดนี้ ใส่แถวที่สองใส่สายสองครับ เฮาสิเปลี่ยนเลนแถวที่สามกับแถวที่เจ็ด เอาไหมครับบ่ต้องงงนะครับแถวที่สามมันสิเป็นจังซี่ อันนี้เฮาเล่นแบบที่หนึ่งเนาะครับเฮาสิมาเปลี่ยนเป็น ได้ป่ะครับ บัดที่นี่เฮาสิมา เล่นแถวเจ็ดแถวเจ็ดอันเก่ามันสิเป็น เฮาสิมาเปลี่ยนเป็นฟามีเรโดทีลา เปลี่ยนแต่ ฟามี ครับ ครับลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับมาเฮามาทบทวน แบบที่หนึ่งไหม แบบที่สองบัดนี้ ครับเฮาเปลี่ยนแต่แถวแถวที่สองเออแถวที่สามกับแถวที่เจ็ดนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้ ใหม่ ซึ่งห้าลังคน กับว่าท่านได้หูจักห้าลังคนหูจักแล้วก็ผ่านไปเนาะครับ จำได้ป่ะครับฟามีเรโดเรมี ครับอันนี้แบบที่แรกแบบที่สองสิเป็น ฟามีเรโดเรมี แบบที่แรกสิเป็น แบบที่สองสิเป็น ครับ เปลี่ยนเท่านี้ครับ บ่คันเฮาบ่บ่เล่นก็บ่เป็นหยังเฮาก็เล่นแบบเก่าไปหากแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาก็ฮู้ไว้ ฝึกเล่นไป ครับบ่มีบ่ผิดครับวันเถาะ เฮาได้กำไรได้กำไรจังไดติเฮาได้ได้โน้ตตัวนี้มาใหม่โน้ตใหม่ โน้ตฟามี ฟามีสายสอง แต่กี้บ่เล่นจักเทื่อผมก็บ่เล่นจักเทื่อครับ ผมเห็นครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นเล่นผมก็เลย เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ถามว่าผิดบ่บ่ผิดครับสำหรับสำสำหรับการเล่นเฮ็ดจังไดก็บ่ผิดสำคัญว่าสิม่วนน้อยหรือม่วนหลายเท่านั้นเนาะครับเนาะ มา เอาอีกเทื่อนึงครับ แบบที่สองก็ เดี๋ยวเอาไหมครับแบบที่สอง ครับกับประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจด อันนี้เฮาได้กำไร เป็นแบบที่สองเขามานำนะครับแต่กี้ ผมก็บ่ฮู้จักคือกัน ผมก็ฮู้จักแต่มีแบบที่แรก ก็บ่ต่างกันหลายครับต่างกันแค่ตัวนี้ฟ้ามีดั้งเดิม สายหนึ่งครับ ฟ้าแล้วก็ดีดสายเป่าหนึ่งมันก็เป็นฟ้ามี บาดเฮาได้มาใหม่เอามาเปลี่ยนเป็นกับ มาเอา ฟ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้จังได๋ค่อยเป็นฟ้าที่ไล่ลงมาเลยครับโดเรมีฟาซอนลาทีโดเรครับมันสิไล่กันไปจังซั่นนะครับ โดเรมีฟาเห็นบ่ครับบาดนี้เฮามาเล่นฟามี ฟามีเรโดทีลา ตั้งเดิมสิเป็น สรุปแล้วคือเปลี่ยนแต่ฟามี นี่คือแบบที่หนึ่งนี่แบบที่สอง เฮาเลือกเอาเฮามักอันใดนะครับ มีมีแนวเลือกเอาดิบาดที่นี่ มีช้อยให้เลือกแล้วบ่ผิดเลือกแบบใดก็บ่ผิดครับ มันสิม่วนหน่อยหรือม่วนหลายเท่านั้นล่ะเนาะครับ ครับสำหรับวิดีโอของผมนี่สิมีอยู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยวิดีโอ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนา สุทัศน์ศรีวัฒนานี่เป็นชื่อผมเหมือนกัน ช่องของผมเองเลยนะครับช่อง ช่องไอ้ YouTube สุทัศน์ศรีวัฒนา มันขึ้นวิดีโอ กดวิดีโอ มันจะขึ้น เฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงมีอยู่ประมาณสี่ร้อย ให้เฮาเลือกฝึกเอาตามใจมักตามใจชอบอาจสิเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการหัดพิณฝึกพิณ ผู้ดีดบ่ทันได้เป็นก็เข้าไปพิมพ์เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น ครับ คันถูกใจเฮาก็กดถูกใจ คันการกดติดตามนี่มีประโยชน์จังใดติการกดติดตามมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้ามีคลิปที่สองที่สามหรือคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆมาก็เข้ามาเข้าโทรศัพท์ของท่านเลยโดยบ่ต้องไปค้นหายากนะครับแล้วบาดที่นี่การกดแชร์การกดแชร์มีประโยชน์จังใดติการกดแชร์ก็มีประโยชน์ว่าให้คนที่เฮาฮัก ได้เห็นนำ ตอนเฮาฝึกอยู่นี่ว่าเออฝึกแล้วมันใช่แล้วว่าซั่นเฮาสิไปให้น้องให้นุ่งลูกหลานให้หมู่พวกว่าเออเฮาฝึกว่าดีดพิณเป็นแล้วเฮาสิเอาคลิปนี้ล่ะ แชร์ไปให้เขา ให้หมู่ให้พวกเฮา ก็เป็นการ ทำบุญทำกุศลไปในตัวนะครับ เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับการให้ คิดพ้อเจ้าของ เกษียณใหม่ๆมาจักสิไปเฮียนไสครับ ลูกหลานก็เลยให้แนะนำเข้ามาใน YouTube พ่อรู้จักครูบาอาจารย์หลายๆท่านผมมีครูบาหลายหลายคนนะครับอยู่ใน YouTube ผู้ใดของผู้ใดผมเรียนผู้นั้นแหละครับเป็นครูบาอาจารย์ของผมครับขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ